บทเรียน 2 น้ำพระทัยพระเจ้า 1 น้ำพระทัยของพระเจ้าในที่นี้หมายถึงความคาดหวังหรือแผนการที่พระเจ้าทรงมีต่อเราโดยเฉพาะ 2 แผนการของพระเจ้าสำหรับเราจะมีเพื่อสวัสดิภาพของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความทุกข์ยากลำบากเลย ทรงสัญญาว่าแม้จะมีความทุกข์ยากลำบาก แต่พระองค์จะทรงนำ ในการดำเนินชีวิตของเรา โดยจะทรงสำแดงให้เรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ เราจะสามารถสังเกตน้ำพระทัยของพระองค์ได้ว่าควรตัดสินใจอย่างไรและเบื้องปลายจะได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่โลกนี้จะให้เราได้ 3 เราควรมีการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อนการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ว่าพระองค์อยากให้เราตัดสินใจไปในทางไหน เพื่อเราจะได้ดำเนินตามการทรงนำของพระองค์ได้อย่างถูกต้อง เราไม่ควรอาศัยสติปัญญาของเราเพียงอย่างเดียว ควรมีการพึ่งพาพระเจ้าด้วยการแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย เพราะความคิดของเรา มีความจำกัด ทำให้เราอาจเลือกในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่น้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ในการพิจารณาว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราเป็นอย่างไรให้ยึดถือหลักเกณฑ์ต่อไปนี้เป็นแนวทางในการพิจารณาเป็นขั้นๆไป 1 โดยปกติแล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าจะปรากฏชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์ ฉะนั้นเมื่อเราต้องการ ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องใดให้ศึกษาพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอย่างถูกต้องและชัดเจน 2 อธิษฐานทูลขอ การทรงนำจากพระเจ้าอย่างจริงจังและขมักเขม้นและอดทนรอคอยการทรงนำของพระเจ้า บางครั้งต้องมีการอุทิศเวลาเพื่อการอธิษฐานอย่างจริงจัง อาจมีการอดอาหารอธิษฐานในบางกรณีถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยังไม่ควรรีบตัดสินใจพระองค์อาจมีน้ำพระทัยให้เรารอคอยไปก่อน 3. บางเรื่องที่สำคัญมากหรือเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจได้ยากควรขอคำแนะนำปรึกษาจากผู้รับใช้พระเจ้าหรือคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเพราะบุคคลเหล่านี้มีความรู้ความเข้าใจในพระวจนะไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีประสบการณ์กับพระเจ้าเราจะได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ 4 อย่างไรก็ดีการแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกหรือตัดสินใจอะไรได้เองเลยในกรณีที่เราพยายามแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วหากพระองค์ไม่ได้มีการทรงสำแดงพิเศษแก่เราอย่างเฉพาะเจาะจง ก็หมายความว่าพระองค์ทรงให้เสรีภาพแก่เราที่จะตัดสินใจเลือกได้เอง เราก็สามารถใช้สติปัญญาตัดสินใจเองได้ แต่เรายังมีความรับผิดชอบที่ต้องเลือกในกรอบแห่งพระวจนะ นั่นคือเลือกในสิ่งที่ไม่ขัดแย้งกับพระวจนะและเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่องานของพระเจ้า ต่อตนเองและต่อผู้อื่นให้มากที่สุด คอควายน้ำพระทัยพระเจ้าทรงสำแดงน้ำพระทัยแก่เราหลายวิธีด้วยเช่นกัน เช่นทางพระวจนะโดยตรง การดลใจในความคิดสติปัญญาและความรู้สึกส่วนลึกที่ทำให้เราบังเกิดความคิดความเข้าใจและความรู้สึกมีสันติสุขพิเศษบางอย่าง ที่เรามั่นใจได้ว่ามาจากพระเจ้า ทางคำแนะนำปรึกษาของผู้รับใช้พระเจ้าหรือผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ทรงเปิดช่องทางหรือโอกาสเลือกให้เราในทางกลับกันพระองค์ก็ทรงปิดช่องทางหรือปิดโอกาสเลือกในบางเรื่องด้วย ทรงกระทำให้เกิดเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างขึ้น เพื่อให้เราสังเกตได้ เพื่อจะได้ทราบถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ทรงใช้วิธีพิเศษ เช่นตรัสให้ได้ยินเสียงเป็น เห็นเป็นนิมิตเป็นความฝันเป็นต้น